บั้งไฟบั้งนี้ครับ สิบล้อเบิกฟ้าครับ 23 นะครับ ราคาครับ 120 ถึง 130 ครับ จัดไปครับ บั้งไฟสิบล้อเบิกฟ้าครับ บั้งนี้ครับ คนเชียร์หลายบ่ค่อยครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ ไป ไป ดันไปลูก ดันไป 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 ถอด วืด
โอ้ โบกแตก
โอ้ย โบกแตกครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ใส่บั้งไฟหางกวนครับ ราคาสูงเหลือเกิน เลย 20 ถึง 130 บ่ผ่านนะครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ 23 ครับ โอ้โหครับ บั้งไฟลอยตามลม ปลิวตามลม แต่ว่าผ่านแล้วผ่านเลยครับ เห็นปะ บั้งไฟ โอ้โหครับ บั้งนี้ครับ แฮงเหลือเกินครับ มือแฮงครับ ดีตึม เท่าใดแซม 60 โอ้โหครับ บั้งไฟสิบล้อเบิกฟ้าเฮาผ่านแล้วผ่านเลยครับ ได้แค่ 60 ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ